正月里来是新年，家家户户庆团圆。
张灯结彩喜洋洋，到处都是锣鼓喧天。
正月里来是新年，家家门前贴春联。
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพค่ะในวันนี้นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ขอนำคุณผู้ชมมายังที่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะเพื่อที่จะทำการถ่ายทอดสดในพิธีเปิดงานสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ประจำปี
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
2554 นะคะซึ่งถือว่าเป็นงานประเพณีที่สำคัญ
โรงเรียนวาทิตโรงเรียนเบญจมาราชินิปัตตานีครับบรรเลงเพลง
ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะและปีนี้ค่ะได้รับเกียรติจากพระท่าน
มหาฤกษ์ให้การต้อนรับท่านประธาน ในโอกาสนี้ครับ
องคมนตรีนะคะนายพรากรสุวรรณรัตน์นะคะและจากนี้ไปค่ะนำคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศบริเวณงานก่อนค่ะ
กระผมนายปัญญาเทพเฉลิม เจ้าหน้าที่สันทนาการหัวหน้างานส่งเสริมประเพณี ครับในการนี้ครับ
คุณผู้ชมที่เคารพคะ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับได้
ในปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีที่สำคัญทีเดียวนะคะทาง
เข้าสู่นะครับด้วยความเคารพครับศาลเจ้าเล่งจูเกียงเพื่อสักการะบูชาองค์พระประธานนะครับพระหมอจงสู่กงและองค์พระองค์ต่างๆในศาลเจ้าเล่งจูเกียงขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
คณะกรรมการจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ปัตตานีนะคะและก็มูลนิธิเทพปูชนียสถานนะคะก็จะใช้ชื่องานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะใช้ชื่อว่ากตัญญูคู่ฟ้า 444 ปีแห่งศรัทธามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเทิดไท้สดุดี 84 พรรษามหาราชานะคะ
ครับและท่านผู้ว่าการจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้ท่านใส่ ชุดเจ้าเมืองนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านสกนะครับคุณอนุศาสตร์สุวรรณมงคลท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งได้รับเกียรติจาก นายพรากรสุวรรณรัตน์นะคะ องคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีซึ่งในขณะนี้นะคะ
นะครับท่านพานุไทยรัฐ นะครับท่านนายกพิพัฒน์ก่อเกียรติพิทักษ์ท่านผู้การท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานีแล้วก็อีกหลายท่านด้วยกันที่ตรงนี้ครับที่ปรึกษา
ท่านก็ได้ เดินเพื่อที่จะเข้าสู่
นะคะ หลายท่านเลยทีเดียวนะคะเดินทางมาร่วมยินดีในพิธีเปิดมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานี
บริเวณภายในศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ ก็จะไป
และก็เทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี 2554 นะคะ
สักการะ องค์พระในบริเวณศาลเจ้านะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ลูกหลานของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ
สำหรับศาลเจ้าเล่งจูเกียงแห่งนี้นะคะก็
ก็ได้แสดงถึงความเคารพสักการะองค์เจ้าแม่นะคะ
มีอายุยาวนานทีเดียวนะคะถือว่าเป็นการ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะคะนั่นคือเวลาประมาณ
สืบทอดประเพณีที่สำคัญทีเดียวนะคะมีองค์พระ
13 นาฬิกาเศษๆนะคะ
ที่สำคัญในบริเวณศาลเจ้านะคะก็คือเจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะพระหมอนะคะพระแม่ทับทิมเจ้าพ่อกวนอูนะคะเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อเสือแป๊ะกงเจ้าที่แล้วก็พระรวงข้าวนะคะ
ครับคุณบริมนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แยกการทำงานกับคุณบริมนสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ ดิฉันก็จะปักหลักอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศ
ครับ
ค่ะ
บริเวณภายในศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะหรือว่า
อีกสักครู่ท่านประธานในพิธีนะครับหลังจากที่ท่าน นะครับเดินทางออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียงท่านก็จะ
ที่ประชาชนทั่วไปเรียกกันว่าศาลเจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะ
เดินทางมาที่พระบรมฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตรงนี้ขอพื้นที่ด้วยนะครับเคลียร์พื้นที่ด้วย
ซึ่งทางท่านประธานนั้นนะคะอดีตนั้นท่านก็เคยเป็น
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้เคลียร์พื้นที่ด้วยครับท่านประธานจะมายืนตรงนี้นะฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของ ปัตตานีด้วยนะคะ
ขออนุญาตด้วยความเคารพครับผมตรงนี้ฮะ
และก็ท่านก็เป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์นะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวปัตตานีค่ะที่ได้รับเกียรตินะคะจากท่านพลากร
ซึ่งก็มีความ ศรัทธานะคะใน เจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะของจังหวัดปัตตานี ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการรวมใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานีนะคะ เรียกว่าเป็นที่ทราบโดยทั่วไปนะคะว่าทุกๆปีค่ะหลังจากช่วงตรุษจีนผ่านมา 14 วัน ก็จะถึงงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ที่ปัตตานี แล้วก็จะมีพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศนะคะเดินทางมาสักการะองค์เจ้าแม่และก็องค์พระในบริเวณศาลเจ้านะคะสำหรับปีนี้นะคะก็งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะไปเสร็จสิ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะในขณะนี้นะคะทางท่านประธานในพิธีนะคะท่าน ภารากรสุวรรณรัตน์นะคะก็ได้สักการะองค์พระต่างๆนะคะที่สักการะไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือเจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะเจ้าแม่ Lim Ko Niao ค่ะแล้วก็ที่ท่าน ผู้ชมในขณะนี้ก็คือองค์พระหมอนะคะถือว่าเป็น องค์พระประธานในศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะก็จะมี ทางคณะกรรมการ นะคะมูลนิธิเทพปูชนียสถานนะคะก็ได้ ผูกมือนะคะด้วย
เช็ค
ยันของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ
ทดสอบ1 2 3
ค่ะเป็นภาพแห่งความศรัทธานะคะต่อองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะซึ่งอยู่ในดวงใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ค่ะนี่คือองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao นะคะเราจะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ที่ เห็นนั้นท่านจะ มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ เอิบอิ่มนะคะในขณะนี้ค่ะท่านประธานนะคะนายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนะคะก็ได้เดินออกจากบริเวณศาลเจ้านะคะมายังบริเวณด้านหน้านะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะเราก็คงจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่สำคัญในขณะนี้ท่านตีกลองนะคะเพื่อที่จะให้ เห็นว่างานนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ทุกๆปีนะคะเราจะเห็นว่ามีพี่น้องชาวไทยทั่วสารทิศนะคะเดินทางมาสักการะองค์เจ้าแม่
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านประธานนั้นจะ เดินทางออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียงแล้วก็จะถวายความจงรักภักดีเปิดกรวยกระทงใบตองดอกไม้ธูปเทียนแพ
ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ผู้ที่
ถวายเครื่องราชสักการะและต่อจากนั้นท่านประธานก็จะ
ให้
กล่าวประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ
ในขณะนี้ก็กำลัง
นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลำดับนะคะเพื่อที่จะให้
นะครับ หลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้กล่าวถวายราชสดุดีจบลงนะครับเราจะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชานะครับพร้อมๆกันโดยเป็นพระราชทิตนะ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะมีชื่อเสียง เกริกไกรนะคะไปทั่วทีเดียวนะคะ ค่ะบรรยากาศในขณะนี้นะคะเราเห็นว่า เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะของผู้คนทั่วสารทิศนะคะค่ะ
จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชานะครับ ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ
ค่ะ นี่เป็น บรรยากาศเมื่อ
ได้ถวายเครื่องราชสักการะเปิดกรวยกระทงธูปเทียนแพ
สักครู่นี้นะคะ
ถวายพุ่มเงินพุ่มทอง
นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะคะของบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ
นะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับขอเชิญทุกท่านนะครับด้านหลังท่านประธานครับ
ซึ่งก็จะมีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ก็มาทำข่าวเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์
ขอเชิญทุกท่านด้านหลังท่านประธานในพิธีครับ
ในเรื่องของการจัดงานประเพณีที่สำคัญนะคะและที่สำคัญนะคะบริเวณศาลเจ้าแม่
ขอเชิญ นะครับ
Lim Ko Niao นะคะก็จะมีพระบรมวงศานุวงศ์นะคะโดยเฉพาะในราชวงศ์จักรีนะคะก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ถึง3พระองค์ด้วยกันค่ะ ค่ะในขณะนี้ค่ะท่านประธานก็กำลังเปิดกรวยนะคะหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวประกาศราชสดุดีนะครับเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชมิ่งขวัญคุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมของปวงชนชาวไทยขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพลากรสุนรัตน์องคมนตรี พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวจังหวัดปัตตานีทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกร่มเย็น ของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความมั่นคง ของประเทศชาติเสมอมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มากกว่า 3,000 โครงการ ที่ได้นำประสบนิกรไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และยังความผาสุก มาสู่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงครองสิริราชสมบัติ ด้วยทศพิธราชธรรม เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และประสบนิกรมีความผาสุกร่มเย็น ใต้ร่มพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคล ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชเจ้า และสมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัตวันตรายใด ทรงพระเกษมสำราญ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงประชาชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าวรพุทธเจ้า อามโนและศีลการ โนพระภูมิปานบุญญาดิเรก เอกรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิวะเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวริหารไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวง ชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุลีมหาราชา สาธุลีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุลีมหาราชา สาธุลีมหาราชินี
ทรงพระเจริญ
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 ครับในโอกาสนี้ท่านประธานจะกลับนะครับเข้าสู่ศาลาล่มเกล้าเพื่อนะครับจะเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาล สมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านนิพนธ์นาราพิทักษ์กุลนะครับในนามของพี่น้องประชาชนคนปัตตานีทุกหมู่เหล่าจะได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธี นะครับในโอกาสนี้นะครับคุณพรวิมลครับ
ค่ะเราชาวปัตตานีนะคะก็ได้ร่วมใจกันค่ะนะคะแสดงพระมหากรุณาธิคุณนะคะต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะแสดงความจงรักภักดีค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้นะครับถือว่าท่านได้กลับมานะครับปัตตานีนะครับเป็น บ้านของท่านนะครับอีกหลังหนึ่งนะครับท่านมีพี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านห่วงแล้วก็ท่านรัก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ปัตตานีแล้วนะคะแต่ว่าเชื่อแน่ว่าใจของท่านค่ะยังรักชาวปัตตานีทุกๆคนนะ
วันนี้
อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
คะ
ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับเพื่อท่านนั้นได้นั่งลงพักผ่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
นะคะซึ่ง ใน ลำดับต่อไปนะคะเราจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ
ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตกราบเชิญนะท่านนิพนธ์นราพิทักษ์กุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ซึ่งขณะนี้ค่ะทางท่าน ประธานนะคะ ก็ได้ ขึ้นสู่บริเวณที่นั่งบริเวณโรงมโนรานะคะหน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะอีกสักครู่ค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะนายนิพนธ์นราพิทักษ์กุล
ครับท่าน
ก็จะได้กล่าวต้อนรับค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับในนามของพี่น้องประชาชนชาวปัตตานีครับ
ในนามของพี่น้อง
จะได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีในนามของพี่น้องประชาชนคนปัตตานีทุกหมู่เหล่าครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนิพนธ์นราพิทักษ์กุลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ ค่ะบรรยากาศในขณะนี้นะคะบริเวณหน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะเราจะเห็นว่า จะมีพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมในพิธีเปิดงานกันอย่างจำนวนมากทีเดียวนะคะซึ่งจะเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่
ครับสิงโตครับขออนุญาตงดใช้เสียงสักครู่นะครับ
น่า รักทีเดียวนะคะ จะมี ผู้คนจำนวนมากมายนะคะหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะก็จะมีทุกๆปีนะคะด้วยความรักความศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao และก็องค์พระในบริเวณศาลเจ้าค่ะ ในขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็จะได้กล่าวต้อนรับท่านประธานค่ะ
กระผมนิพนธ์ นราพิทักษ์กุลผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระท่านองคมนตรีนายปรากรสุวรรณรัตน์ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ประจำปี 2554 444 ปี กตัญญูคู่ฟ้าเทิดไท้84 พรรษา มหาราชาในวันนี้ ปัตตานีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูง เนื่องจากเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนับ 2,000 ปี มีการติดต่อค้าขายกับนานาอารยประเทศในอดีตหลายประเทศ สืบเนื่องจากความได้เปรียบที่ตั้งของภูมิศาสตร์ติดกับทะเล มีอ่าวที่กำบังลม และเป็นที่พักจอดเรือ จึงเป็นจุดนัดพบ ของพ่อค้าวานิชและ นักเดินเรือจากโลกตะวันตกและตะวันออก ดังปรากฏร่องรอยหลักฐานประวัติศาสตร์มามากมาย จากความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าและการปกครองในอดีตทำให้จังหวัดปัตตานีเป็นศูนย์รวมของประชากรหลากหลายเชื้อชาติศาสนา มีการรับอารยธรรมจากชนชาติต่างๆ มาผสมผสานจนเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีรูปแบบเฉพาะตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร นอกจากนี้จังหวัดปัตตานียังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่หลากหลายมีเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชุมชนที่โดดเด่นและงดงาม เป็นศูนย์รวมของชาวไทยทั้ง3เชื้อชาติอันได้แก่ชาวไทยพุทธ ชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวไทยเชื้อสายมาลายู เหล่านี้ล้วนแต่เป็นที่มาของการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบและทรงคุณค่า ด้วยเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวปัตตานีที่งดงามซึ่งเป็นการเพิ่มชีวิตชีวาให้กับจังหวัดปัตตานี ตลอดจนสามารถสร้างบรรยากาศอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ เชื่อใจและไว้วางใจเพื่อความสงบสันติสุขอันยั่งยืนของชาวปัตตานี อีกทั้งในปี 2554 ยังเป็นมหามงคลอันสูงยิ่งของปวงชนชาวไทย เนื่องจากเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา สืบเนื่องมาจากแนวคิดดังกล่าวจังหวัดปัตตานีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาปัตตานี มูลนิธิเทพ เจ้าแม่ Lim Ko Niao เทศบาลเมืองปัตตานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนราธิวาสสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว ชมรมผู้ประกอบการอาหาร โดยการสนับสนุนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการนำของท่านพานุอุทัยรัตน์เลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้คนปัจจุบัน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และองค์บริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดจัดงานมหกรรมการท่องเที่ยวปัตตานี และเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao เทิดไท้ 84 พรรษามหาราชาขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2554 ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรม 6 หลัก 1. งานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ซึ่งจะมีพิธีแห่ พระลงน้ำลุยไฟในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2554 การจำหน่ายอาหาร 3 วัฒนธรรม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การประกวดยุวดีเกฮูลู การแข่งขันเชิดสิงโตบนสาวดอกเหมย การแข่งขันแรรี่ทางท่องเที่ยว 3 วัฒนธรรม 7 กิจกรรมสร้างสีสันคือ 1. ประดับตกแต่งเมืองโบราณ 3 วัฒนธรรม 2. นิทรรศการสืบสานตำนานศรัทธาสามัคคีชาวปัตตานีเทิดไท้มหาราชา 3. การแสดงพลุประกอบดนตรีเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชา 4 จุดประทัดเฉลิมฉลอง1 ล้านนัด 5 การหามเจ้าแม่ Lim Ko Niao ในเกี้ยวมหามงคลใหญ่ที่สุดในโลก 6 การแสดงพื้นเมืองสามวัฒนธรรม การแสดง 8 วัน 8 มหัศจรรย์ และ 7 กิจกรรมนั่งรถรางชมเมืองเล่าเรื่องเมืองปัตตานี กระผมขอขอบพระคุณพระท่านองคมนตรี ท่านพลากรสุวรรณรัตน์กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ประจำปี 2554 444 ปี กตัญญูคู่ฟ้าเทิดไท้ 84 พรรษามหาราชาในวันนี้ กับผมในนามของชาวจังหวัดปัตตานีทุกคนทุกหมู่เหล่าขอต้อนรับการกลับมาเยือนปัตตานีของอดีตพ่อเมืองปัตตานี คือพระท่านองคมนตรีนายพลากรสุวรรณรัตน์และหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าชาวปัตตานีคงได้รับเกียรติจากท่านได้มาแวะเยี่ยมเยียนพวกเราอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับผม
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานครับเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แล้วก็ท่านผู้ว่ามีของที่ระลึกครับ มอบแด่พระท่านองคมนตรีนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านผู้ว่าครับมีของที่ระลึกครับมอบ นะครับ ขอเชิญ พ่อเมืองปัตตานีนะครับ วันนี้นะครับใส่ชุดเจ้าเมืองปัตตานี นะครับ พร้อมด้วย แม่เมืองนะฮะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี
ค่ะซึ่งท่านพ่อเมืองปัตตานีค่ะก็มีของที่ระลึกค่ะมอบให้แด่ท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนะคะ
ครับเป็นปืนใหญ่นางพญาตานีนะครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี นะครับ นายนิพนธ์นาราพิทักษ์กุลครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็ขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และขอเรียนเชิญประธานนะครับ รองประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถานนะครับ คุณนายมีของที่ระลึกนะครับ มอบแด่ท่านด้วยเมื่อวานซืนเนี่ยวันที่ 14 เป็นวันแห่งความรัก
ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตท่านประธานที่ ท่านกล่าวนะครับเป็นประธานในพิธีและขอเชิญ คุณประยุนเดชคณานุรักษ์ครับรองประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถานครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
กราบเรียนพระท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี กระผมในนามของคณะกรรมการมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ Lim Ko Niao คณะกรรมการการจัดงานพร้อมด้วยประชาชนชาวปัตตานีทุกท่าน รู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ประจำปี 2554 444 ปี กตัญญูคู่ฟ้า เทิดไท้ 84 พรรษา องค์ภูมิพลมหาราชาในวันนี้ กระผมใคร่ขอกราบเรียนถึงความเป็นมาในการจัดงานโดยสังเขป สำหรับองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao เป็นเทพที่มีตำนานบารมีอภินิหารเกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานีและในประเทศไทย เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภค้าขาย มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ เป็นที่เคารพบูชาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อันเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างยิ่ง ในเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ปี 2554 นี้ ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 21 กุมภาพันธ์ โดยมีความพิเศษและยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เป็นเพราะในปีนี้องค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao มีอายุ 444 ปี และในปีอันเป็นมหามงคลนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีวาระครบ 84 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จ ศาลเจ้าเล่งจูเกียง 2 ครั้ง และได้พระราชทานกระถางธูปกับศาลเจ้า ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณให้กับศาลเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ในจังหวัดปัตตานี ท่านองคมนตรีท่าน ได้เคยรับราชการเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเป็นเจ้าเมือง วันนี้ได้มีท่านภานุอุทัยรัตน์ เลขาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านเคยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนิพนธ์นราพิทักษ์กุล เป็นชาวจังหวัดปัตตานีทั้งสิ้น ใน โอกาสนี้ ศาลเจ้า เพื่อแสดงเป็นความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวจังหวัดปัตตานี เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการแสดงพลังความร่วมมือร่วมใจ เราได้จัดทำเกี้ยวมหามงคล ที่เข้าใจว่าเป็นเกี้ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีตัวเกี้ยวสลักเป็นลายมังกรลงรักปิดทองคำแท้ ขนาดกว้าง 1 เมตร 33 เซน สูง 2 เมตร 85 เซน มีคานหาม 4 คาน แต่ละคานมีความยาว 9 เมตร ส่วนต่างๆ องค์ประกอบเป็นเลขมงคลและเป็นสิ่งที่เป็นมงคลทั้งสิ้น เพื่ออัญเชิญเอาองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao องค์จริง ที่มีอายุ 444 ปี ได้ออกแห่แหนรอบเมืองปัตตานี ให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้มีโอกาสหามทั้งชายทั้งหญิง ในขบวนเกี้ยวมหามงคลนี้ในวันนี้ผมมีความปลาบปลื้มและดีใจ ไม่คาดคิดที่มีประชาชนร่วมหมื่นนะครับ ได้เข้ามาร่วมหามเกี้ยวเป็นคลื่นของประชาชน เป็นคลื่นที่เดินตั้งแต่หน้าศาลเจ้าไปรอบเมือง แห่แหนไปทุกถนนบนเมืองปัตตานีและกลับเข้ามาสู่ศาลเจ้าในเย็นวันนี้ แสดงให้เห็นว่าได้มีผู้ศรัทธาองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao และองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสองสิ่งประกอบกันเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ได้นำความ